มาเบิงพ่อพลายเชือกใหญ่ๆ สง่างามครับ เชือกใหญ่ๆ สง่างามเลยครับ โอ้โห งาสวยๆ เชือกใหญ่ๆ เลยครับ พ่อพันธุ์ชั้นดี พ่อพลายชั้นงามเลยครับ เนี่ยครับ สุดยอดจริงๆ ครับ เชือกใหญ่มาก สูงใหญ่ สง่างามเลยครับ โอ้โห นี่นะครับ สง่างามมากเลยนะครับ เชือกใหญ่ รูปร่างสง่างามสมส่วนครับ พ่อพันธุ์ชั้นดีชั้นเลิศครับ เนี่ยครับ พ่อพลายนะครับ เป็นช้างพลายที่สง่างามมากๆ ครับ พ่อพันธุ์ชั้นดีเลยครับ โอ้โห สุดยอดครับ สง่างามมากๆ ครับ พ่อพลาย มาก็ทักทายครับ นี่แหละครับ ทักทายแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อพลาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ น่ารักมากๆ ครับ น่ารักมากๆ เลย ถึงตัวใหญ่แต่ใจดีครับ นะ ทักทาย สวัสดีครับ โอ้โห น่ารักมากๆ ครับ พ่อพลาย สวัสดีกันด้วยครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่แต่ใจดีนะครับ ถ้าเป็นเราๆ ก็นะครับ รูปร่างหน้าตานะครับ นะ รูปหล่อและยังใจดีนะครับ รูปหล่อและยังใจดีอีกนะครับ นี่แหละครับ นะ พี่พ่อพลายก็เหมือนกันครับ นะครับ สง่างามใจดีนะครับ นี่แหละพ่อพลาย พ่อพันธุ์ชั้นดีครับ นะฮะ ช้างไทยครับ ช้างไทยน่ารักครับ ช้างไทยน่ารักไม่ดื้อไม่ซนนะครับ น่ารักสุดๆ ครับ ทักทายตลอดเวลานะครับ ทักทายอยู่เสมอเลยเวลามาเจอนะครับ น่ารักไม่ดื้อไม่ซนครับ นะ ตัวใหญ่ใจดี น่ารักสุดๆ สมเป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีชั้นเลิศครับ พ่อพลายนะครับ นี่แหละพ่อพลายนะครับ โอ้โห น่ารักมากๆ ครับ นะครับ ทักทายเวลามาเยี่ยมนะ แต่ละครั้งมาเยี่ยมแต่ละทีก็จะทักทายนะครับ สง่างามมากๆ ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ครับ นะ ดูครับ สูงใหญ่ครับ สูงใหญ่นะครับ สูงใหญ่นะครับ สง่างามครับ แทบไม่อยากวางกล้องเลยครับ นะ ว่าจะทำคลิปสั้นๆ แล้วขอเป็นคลิปยาวเลยดีกว่านะครับ เห็นความน่ารักความสง่างามของพ่อพลายนะครับ นิ้งหน่องครับ ชื่อนะครับ นะ พ่อพลาย พ่อนิ้งหน่องครับ พ่อนิ้งหน่องนะครับ ชื่อของเขานิ้งหน่องครับ เป็นพ่อพลายที่สง่างามมากๆ ครับ นะ ทีแรกก็จะทำเป็นคลิปสั้นนะครับ <laughs> อันนี้ทำเป็นคลิปยาวเลยดีกว่านะครับ ให้ได้เห็นถึงความน่ารักครับ แน่ครับ ทักทายอยู่ตลอดเวลา น่ารักครับ พลายนิ้งหน่องครับ น่ารักตลอดเวลา ชูงวงให้ถ่ายรูปนะครับ แสดงถึงความน่ารักนะครับ เป็นกันเองนะครับ ของพ่อพลาย โอ้ เห็นแล้วน่ารักมากๆ เลยครับ นะ ผมแทบไม่อยากวางกล้องเลยนะครับ ทุกท่านเห็นเหมือนผมไหมครับ เนี่ยครับ เห็นกล้องไม่ได้ครับ พ่อพลาย พลายนิ้งหน่องครับ นะ แสดงความน่ารักทักทายนะครับ ต้อนรับนะแสดงว่าต้อนรับผู้มาเยือนนะครับเรามาบ้านพ่อพลายนะครับเรามาบ้านมาถ่ายทำนะครับในเวรบ้านพ่อพลายพ่อพลายก็มาต้อนรับทักทายแบบกันเองนะครับไม่ต้องตื่นเต้นตื่นกลัวนะครับนะพ่อพลายน่ารักมากๆครับ เนี่ยครับ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดเลยนะครับ นะพ่อพลาย ครับผมคลิปนี้ก็ นะครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ใน ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มานำเสนอนะครับพ่อพลายนะครับพลายนิ่งหน่องนะครับพลายที่สง่างาม นะครับ สุดๆเลยนะครับเป็นพ่อพันธุ์พ่อพลายชั้นดีชั้นเลิศเลยครับ น่ารักสุดๆครับก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในครั้งนี้ครับในคลิปนี้นะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทุกคนทุกท่านเลยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนร่ำร่ำรวยรวยนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพ่อพลายนิ้งหน่องเจอกันใหม่ครับ ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย โอ้น่ารักสุดๆครับ